สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ WIKO Sunny 5 รุ่นอัปเกรด แรม 2 ROM 32 เดี๋ยววันนี้มาลองทดสอบเล่นเกม ROV แล้วก็เกม Free Fire นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเล่นเกมได้หรือเปล่า กับ WIKO Sunny 5 สเปคเนี่ยจะเป็นหน้าจอ 6 นิ้ว บอกเลยว่าหน้าจอใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเหมาะใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงมากกว่านะครับ หรือรองรับแอปกระเป๋าตังแอปธนาคารนะครับ สแกน QR code ประมาณนี้นะครับ CPU จะเป็น ARM Cortex แบตเตอรี่ให้มาถึง 3,000 มิลลิแอมป์นะครับ ARM Cortex หรือว่า Quad Core นะครับ แบบ 4 แกน เครสเปคคร่าวๆแล้วกันนะครับ ราคาที่ผมซื้อมานี่อยู่ที่ 1,900 บาทนะครับ ในร้านมาบุญครอง หรือสั่งซื้อใน Shopee ลาซาด้า ได้นะครับ จะอยู่ที่ 1,990 บาท เสียงลำโพงนี่จะอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็มีแจ็ค 3.5 มิลให้ใช้งานด้านบนนะครับ ในการเข้าเกมก็ค่อนข้างไวอยู่นะครับ แต่ว่า อาการตอบสนองอาจจะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นรุ่นแรม 2 กับ CPU ไม่ค่อยถึงกับแรงมากนะครับ แต่ก็พอเล่นเกมได้นะครับ ที่ผมได้ไปลองทดสอบมา โอเค มาดูการตั้งค่านะครับ การตั้งค่ากราฟิกนะครับ ปรับได้ถึงขั้นสูงนะครับ มาตรฐานขั้นสูง แล้วก็โหมด frame rate สูงเปิดได้นะครับ เปิด Ocean ได้นะครับผม เปิด Ocean คือปรับสุดได้ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่มีเปิดเงานะครับ ไม่มีเปิดเงา โอเคก็ปรับสุดได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้ปรับราบลื่นก็พอนะครับ CPU มัน ไม่ไหวนะครับ มันแค่พอเล่นเกมได้ แต่ส่วนมากก็ไม่แนะนำให้เอามาเล่นเกมพวก ROV Free Fire PUBG นะครับผม เล่นเกมปลูกผักอะไรประมาณนี้ พวก Clash of Clans เล่นได้สบายๆเลย ก็การตอบสนองบางอย่างในเรื่องของการทัชสกรีนอาจจะตอบสนองช้าหน่อยนะครับ มันหน่วงๆนิดหนึ่งนะครับผม แต่ก็อย่างที่บอกเลยพอเล่นได้นะ สำหรับเพื่อนๆน้องๆหรือว่าผู้ใหญ่นะครับ เอามาใช้งานทั่วไปเป็นเครื่องสำรองซื้อให้ลูกเล่น ไว้ดู YouTube ได้ถึง 1080p 60 frame rate เลยนะรุ่นนี้นะครับ เสียงลำโพงก็เสียงดังอยู่ประมาณหนึ่งนะครับผม ก็ถือว่าคุ้มค่าต่อราคาอยู่นะ กล้องก็ auto focus นะครับ กล้องหน้ากล้องหลังก็ 5 ล้านเลยนะครับ ถือว่าสเปคก็ถือว่าโอเคกับราคานี้ หน้าจอก็ค่อนข้างใหญ่ดีนะครับผม โอเคนะครับก็เข้าล็อบบี้ก็ประมาณนี้นะครับมี กระตุกบ้างนะครับมีกระตุกบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็พอเล่นได้นะครับ โอเคความไวผมปรับ100เลยความไว แล้วก็ผมย้ำนะทุกคนเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆน้องๆนะครับผมใช้เน็ต10 เมกเดือนละ200บาทนะครับเป็นเน็ต10 เมกของค่ายเขียว นะครับที่เอามาทดสอบเกมนะครับ ถ้าเพื่อนๆน้องๆที่ใช้เน็ต1เมก2เมก4เมกเงี้ยแล้วสัญญาณไม่ค่อยดีด้วยอาจจะเล่นเกมไม่ลื่นนะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็มีส่วนสำคัญด้วยนะครับลองมาจากสเปค ว่าเกมออนไลน์เนี่ยมันต้องใช้สัญญาณที่ดีด้วยนะครับแล้วก็แพ็กเกจที่แรง โอเคเดี๋ยวมาดูกัน มันจะไหวหรือเปล่านะครับผมก็ไปลองเล่นมาก่อนแล้วล่ะนะครับแล้วก็มาลอง test ให้เพื่อนๆน้องๆได้ดูนะครับ ว่าเอามาพอเล่นเกม Free Fire ได้ไหมรุ่นนี้นะครับ มันก็พอยิงคนได้อยู่นะ โอเคมีช้านิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้าปรับมาตรฐานหรือปรับสุดนะครับมันจะมีอาการกระตุก แล้วมันจะโหลดเข้าเกมอะไรช้าด้วยนะครับก็เลยปรับราบลื่นเล่นให้ดูนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับเล่นได้ซูม scope ก็โอเคประมาณนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเก็บของเก็บอาวุธก่อนนะครับ ก็เปิดกระโปรงกระเป๋าก็ประมาณนี้นะครับไม่ถึงกับช้ามากนะ ถ้าปรับราบลื่นนะครับ มาตรฐานนี้ไม่แนะนำให้ปรับเลยนะครับผมมันไม่ไหว มันปรับเล่นได้นะทุกคนแต่ว่ามันไม่ไหวนะครับเล่นนานๆ แต่ว่าถ้าปรับราบลื่นอาจจะไม่ค่อยเห็น skin ปืนเพื่อนนะครับ แต่ว่า skin ตัวเองก็เห็นอยู่นะ ผมมองไม่เห็น skin ปืนเพื่อนหรือว่าเพื่อนไม่มี skin ก็ไม่รู้นะครับเมื่อกี้ สงสัยเจอคนนะ นี่ กำลังชุบอยู่ นี่เรียบร้อยนะครับผม ก็เวลาซูมเมื่อกี้ก็มีหน่วงๆกระตุกนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยิงคนได้อยู่ <laughs> ยิงคนได้นะ กำลังชุบเพื่อนอยู่เลยนะครับเมื่อกี้เลย โอเคนะครับผมเก็บไป1คิวนะครับ ก็เล่นได้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะครับผม โอเคนะครับผมแบตเตอรี่เหลือ 88% นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ไว้ให้นะครับ test เกม ROV กับ Free Fire นะครับ 2 เกมจะเหลือแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่เริ่มจนจบเลยนะครับผม แล้วก็เกมถัดมาเนี่ยจะมาลอง test เกม ROV นะครับก็อาจจะ test แบบคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเล่นเกม ROV patch ใหม่แล้วก็ Free Fire ได้ไหมกับ WIKO Sunny 5 นะครับ CPU เนี่ยผมไปดูมาบางเว็บไซต์เขาก็บอกว่าเป็นของค่าย Unisoc นะครับ ซึ่งค่าย SoC เนี่ยก็เล่นเกมได้ดีอยู่นะครับ CPU ตัวนี้ แต่ว่าบางค่ายหรือเว็บไซต์นะครับบางเว็บไซต์เขาก็บอกว่ามันเป็น สเปกตรัม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็น CPU ตัวไหนกันแน่นะครับเท่าที่ผมเปิดดูใน CPU Z มันก็บอกว่าเป็น ARM Cortex A57 A7 มันจะมี 2 รุ่นนะ รุ่นนี้ WIKO Sunny 5 นะครับ รุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นแรม1นะครับ ส่วนรุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรม2 แล้วก็ความจุ 32 กิก แบตเตอรี่ก็ให้มาค่อนข้างเยอะเลย 3,000 มิลลิแอมป์นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูการตั้งค่าของเกม ROV Patch ใหม่นะครับผม เปิดเค้าโครงได้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถเปิดโหมด frame rate สูงได้นะครับผม ถ้าจะเปิดนี่ต้องใช้แอปจีนนะครับ เปิดได้ถึงขั้นสูงนะครับ การแสดงผลแล้วก็ particle นะครับ ปรับสุดได้ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้ปรับสุดนะครับผม แนะนำให้ปรับต่ำสุดเลยแล้วกันนะครับ กับรุ่นนี้นะครับผม เอามาพอเล่นเกมได้ก็พอเล่นได้อยู่กับ ROV ต่างๆ ผมโหลดเกือบหมดแล้วนะครับผม ไม่ได้โหลดแค่พวกตัววิดีโอกับตัวโมเดลตัวละครนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของการเล่นเกม ROV patch ใหม่ล่าสุดนะครับ มันเล่นไหวหรือเปล่า ลื่นหรือเปล่านะครับ การเข้าเกมมาก็ไม่ได้กระตุกอะไรนะ ทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นตาแรก ๆ เลยที่ผมมาลองเล่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวเปิด FPS ก่อนนะครับ
My strength knows no bounds.
ตอนนี้ frame rate อยู่ที่ประมาณ 30 frame rate นะครับ 29 30 frame rate นะครับ เวลาบวก 1v1 ก็พอเล่นได้อยู่นะทุกคนนี่การ touch screen ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตอบสนอง ช้านิดหน่อยนะครับ มีอาการหน่วงๆนิดหน่อยเนาะ ก็อย่างว่าเลยนะครับ มันเป็นมือถือใช้งานทั่วไปนะเพื่อนๆน้องๆนะครับ
Your team has destroyed a tower. I will right the wrongs of this
ที่ได้ลองเล่นมาก็ประมาณ 30 frame rate นะครับ 30 frame rate นี่แวนเฮลซิง นี่ โอ้โห เรียบร้อยนะครับผม ก็เท่าที่ดูในส่วนของ frame rate ก็ประมาณ 29-30 เองนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า มันปรับต่ำสุดด้วยนะครับผม นี่เรียบร้อยนะครับผม ก็เรียกว่าพอเล่นเกมได้นะครับ เพื่อนๆน้องๆที่จะซื้อมาใช้งานทั่วไปเล่นเกมนะครับ ก็พอเล่นเกมได้อยู่นะครับ อ๋อ เรียบร้อยนะครับผม
Your tower has been destroyed. Legendary!
ในเรื่องของการ touch screen นะครับ เวลาเรากด skill หรือว่ากดเดินพร้อมกัน บางทีก็กดปั๊มเลือดไม่ติดนะครับ เพราะว่ากดหลายนิ้วไม่ติดประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราปล่อยนิ้วเดินนะครับ ก็กดติดปกตินะครับ ไม่ได้กระตุกนะทุกคน ถ้าปรับต่ำสุดนะครับ ก็เล่นได้ แล้วก็ผมย้ำนะครับ ผมใช้เน็ต10 เมกเดือนละ200 บาทนะครับ ในการทดสอบเกมนะครับ frame rate ก็ 29-30 frame rate นะครับ
Your team has destroyed a tower.
ถ้าเวลสูงๆก็ไม่แนะนำให้เอามาเล่นเกมนะครับ rank สูงๆ โอเคนะครับผมก็วันนี้ก็มาทดสอบหรือมาลองเล่นเกม ROV กับ Free Fire นะครับกับ WIKO Sunny 5 รุ่นอัปเกรด RAM 2 นะครับ ว่าเล่นเกม ROV กับ Free Fire ก็เล่นได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่ตอนนี้เหลืออยู่ 84% นะครับเดี๋ยวผมขึ้นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ไว้ให้นะครับว่า test เกม ROV กับ Free Fire 1 ตาเนี่ยกินแบตเตอรี่ไปเท่าไหร่ ส่วนความร้อนไม่ถึงกับร้อนมากนะครับแล้วก็ ฝาหลังมันสามารถ ถอดได้แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ มันก็เลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ก็ถือว่าค่อนข้างอึดอยู่นะ เท่าที่ผมสังเกตดูแล้วก็ลองเล่นมานะครับ แล้วแถมหน้าจอใหญ่ เน้นเอาไว้ใช้งานทั่วไปนะครับ เป็นเครื่องสำรองปล่อย hotspot นะครับ ใช้แอปธนาคารแอปกระเป๋าตังก็ถือว่าคุ้มค่าดี กับ รุ่นนี้นะครับผม แล้วก็ตัวเครื่องนี้จะรองรับ Android 10 ด้วยนะครับ เป็น Android Go นะครับ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ